สวยงาม สวยงาม นี่คือดอกของอ่า ดอก ของขมิ้นชัน ของน้องบีช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ เนี่ยเขากินได้ด้วย นี่ขมิ้นชัน เออไม่ใช่ขมิ้นชัน ขมิ้นขาวโทษทีพูดผิด สวยไหมหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอดอกของขมิ้น พวกคา พวกอะไรเงี้ยก็จะมีดอกนะจ๊ะ รอ เนี่ยน้องบีให้มา เป็นขมิ้นขาว รอก่อน พวกขมิ้นส่วนมากจะลงหัวหลายเดือนอยู่นะ กระชายก็จะประมาณแปดเดือน ขมิ้นขาว ขมิ้นชัน ข่า เอ่อ ขิง อะไรเงี้ย จะใช้เวลาลงหัว หลายเดือน ใกล้ๆกันน่ะ หกเจ็ดเดือนแปดเดือน สวยดีเนาะ ยังต้องถ่ายเก็บไว้ก่อนนะเนี่ย สวยงามมาก ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อน ถ่ายคลิปสั้นลงไปด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ อุ้ยสวยงาม ไปแล้ว เจออะไรก็ต้องถ่ายเก็บไว้ก่อน ไม่ว่าจะมีอะไรในสวนของพวกเราเจอแล้วก็ต้องเก็บเก็บถ่ายถ่ายไว้ ให้ขึ้นปกคลิปไว้นะจ๊ะ กินดีมีประโยชน์มากๆเนี่ย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดี ไปละพามาดูดอกขมิ้น เผื่อว่า ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่รู้จัก เราทำช่องไว้ แล้วก็ลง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 ไว้ ไม่ต้องไปสนใจยอดวิว ลงไว้เลย คนรักการปลูก ขอให้ลงคลิปแบบรัวๆนะจ๊ะ แค่นี้นะ